เฮ็ดอะไรอย่างงามเลย เออคิดคิดหลายแท้ เอาว่าจะไหน อ๋อเฮ็ดอะไรอย่างงามเนาะ
สี่เหลี่ยมเลย
เออสี่เหลี่ยมเลยเนี่ย เออ บอเนี่ยฟังเนี่ยแต่งให้เนี่ยเนี่ยโอเควะแปดพันโอเค
ไปรูปสาเลย
บอลจัดเลย
จาน <laughs> อ่าตกลงราคากันอยู่ครับ <laughs> นี่ มา เดี๋ยวจะจวดเลยครับเดี๋ยวจารย์ปอนจัดให้ สวยงามแน่นอนครับ
ได้ยังไงเอา เอาที่ไม่ได้ใส่ อ๋อนี่
ไป ไม่พูดเยอะครับคุยงานเสร็จก็จวดเลยครับ จารย์ปอน โอ้
โอ้มืดแล้วยังจะถ่ายอีก
ใส่ตอนคืนเลยครับ ทำโอทำโอ <laughs> โอ้มาดูครับ เมื่อตอนเย็นไม่มีเวลาถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวมาดูงานตอนกลางคืนหน่อยครับ ดึกดื่นแล้วครับจารย์ปอนยังไม่เลิกงานเลยครับ พี่ตะตุงคุยงานไว้ตอนเช้าแหละเอ้ยตอนเย็นๆเลยครับ โอ้ตอนคืนแต่งสโลปให้อย่าง สวยงามครับ เป็นบ่อสระเก่าครับพี่น้อง สวยงาม จัดให้ดึกๆเลยครับพี่น้องครับ
ปอน ปอน ไอ้ไอ้ตรงนี้ปอนจะถักจะนี่ออกบอก
ถ้าว่าแหออกก็ต้องย่างอ้อมไปแล้วครับ
บอกให้ออกไปเลยมันบอกให้ออกไปเลย
ช่วยมาตัดออกก่อนบ่
บอกเดี๋ยวเอา เอาไปเลยเลย
เออย่างบอกแง่หกล้อ
อ่า
เอาไว้อยู่บ่
นัด นัดเอาหกล้อออกเลย
อ่ะต้องเอาหกล้อออก
เอาหกล้อออกเอารถไถนี่ออก
กระบะออกวะ
มาไม่ต้องก็ได้
ไม่เนาะ
เอาแต่รถไถถอยหลังมานั่นนึงเอาหกล้อออกแค่นั้นพอเลย
ไม่ดวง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 พี่ตุ้งกับดวงพี่มันเข้ากัน
โอ้ ดูครับ นี่ก็กำลังโซลีกัน
ก็มีหมดนะ จะหมดก็ไม่หมด คู่กันทำคู่กันดวงกันได้ เป็นไงดันเมื่อวานนี้ยากไหม
นี่ก็เหมาสระครับแปดพัน สระเก่าครับสระเก่า
เช้ามาแล้ว
วันนี้น่าจะทั้งคืนครับทั้งคืน นี่น่าจะมองไม่ค่อยเห็นละ น่าจะได้ชมผลงานพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้น่าจะ เห็นเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูครับ
ร้อยยี่สิบ
วันนี้ทำโอน
ร้อยยี่สิบหก
มาเดียวน่าจะสามสอง
ไอ้แซกไม่รู้อ่ะไอ้แซกแซง
น่าจะยี่สิบเก้าเลยแหละยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนี่ย
ไอ้แซกกับป้าเนี่ยแซงหนูสองรอบแบบวันเนี้ย หนูหนูเดินออกมาจากห้องน้ำใช่ไหมอ่ามันตอนแรกมันมาผ่านมาเบาๆแล้วหนูชี้มันปุ๊บมันเฉียบเลยอะ
โอ้ จ่วงมาเลยครับพี่น้อง
ว่า
นี่
เดินจนจะถึงรถแล้วอ่ะ แม่ง
ปั้นคูครับ เอาขี้เลนมาปั้นคูเลยครับ ปลาเยอะแล้วเนี่ย
สามสิบกว่าแล้วต้องก็แถมไปกับบ้านผมได้ถ้าไปถ้าไปรับบ้าน
ไองานเนี้ยงานเนี้ย
เฉพาะแปลงเขาร้อยสี่สิบห้าแล้วไม่ใช่หรอ
งานเนี้ยแถมเขาคนละเที่ยวด้วย แต่ว่ารวมไปหมดแล้วแหละแต่ว่าแถม
เขาหักหักจากอ่ะ
เออ
ต้องสองเที่ยวไม่ใช่เหรอเขาซื้อ
ไม่คนละสองเที่ยวอันนั้นแถมเจ้าของที่เขาเราเอาดินเขา
สระแกตื้นครับ แกก็ต้องมาปั้นคูใหม่ให้สวยๆ แต่จานปอนจัดให้แบบสวยงามครับงานนี้
อันนี้สามเที่ยวคนละ คนคนละสามเที่ยว แต่ว่าไอ้ตัวนั้นน่ะ
ไม่ไม่ได้รวมอยู่แล้วไง
ช่วงเอาเลยมาปั้นคูครับ
ตัวนั้นไม่ได้ลง
แกว่างั้นครับ
ร้อยเดียวก็ไม่ได้ แต่ร้อยสามสิบ
งานนี้จานปอนน่าจะเอาจนเสร็จครับ
ร้อยเจ็ดสิบด้วยนี่
เอาจนเสร็จเลยแหละ
บอกป้าเดียวอ่ะ
บอกว่าเดียวสามร้อยสามสิบอ่ะ
อุ้ยป้าเดียวโทรหาหนูอยาก
นี่ครับ ตอนเช้าลุยต่อครับ
ไปตัดอ้อย
เออสวยงามพี่น้อง
อ้อยของ
นี่ครับ พามาดูตอนเช้า
ป่ามันหลายอยู่นี่เลย ที่นี่ก็หลายอยู่ด้วย
เมื่อวานไม่เสร็จครับเมื่อวาน
พุทธเดี๋ยวบัวพุทธ
โอ้ โอ้ปลาไหลเยอะนะเนี่ยบ่อเนี่ย
ผมวิ่งมาก็บอกมาเดือนนึงก็บอก
เดี๋ยวจัดปอนจัดให้ครับ สวยงามสวยงาม
ตกน้ำบ่ เอาไป ตกน้ำบ่ เรือที่มันหลายอยู่เพราะว่าน้ำลงไป
เดี๋ยวจัดให้แจ่มๆแน่นอนครับ เป็นรูปเป็นร่างสระแน่นอนครับ อันนี้จะเป็นสระโครงการครับ แล้วแกสระมันเริ่มตื้นแล้ว ยี่สิบสองคูณสามสิบห้า ลึกสามเมตร นี่ก็ กว้างยี่สิบสอง ยาวสามสิบห้าเมตร ลึกสามเมตร ก็สระใหญ่อยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ